หลังจากที่คนในสังคมต้องตื่นตระหนกกับเหตุการณ์คนเก็บของเก่าใช้น้ำยาล้างห้องน้ำไล่สาดผู้คนบนท้องถนนจึงมีการสำรวจพื้นที่ในกทม 50 เขตพบว่าทุก 2 กิโลเมตรจะมีบุคคลเร่ร่อนและผู้ป่วยที่มีอาการทางประสาทใช้ชีวิตอยู่ในแถวสนามหลวงเนี่ยมาเป็นระยะเวลากี่ปีแล้วคะ
4 ปีครับ
4 ปีแล้วคือเราใช้ชีวิตยังไงอะ
จะเก็บของเก่าขายนะเก็บขวดขาย
ที่อยู่อาศัยเรานอนยังไงเรา
นอนตามรั้วเนี่ยแต่ก่อนนอนในสนามหลวงนะ
อืม
เดี๋ยวนี้เขาไม่นอนอาบน้ำเจ้าพระยาครับ เช้าไปอาบน้ำซักผ้าที่นั่นนะ
อืม ค่ะ
ถ้าเขามีที่พักให้เลยจะได้จำกัดคนเร่ร่อนเลยนะไม่ต้องเจ้านอนอยู่แถวเนี้ยรอบสนามหลวงเนี่ยถ้าเขามีที่ให้นะ
ค่ะ
นี่พูดตามตรงนะ
อ่า
ว่าถ้าเขามีที่ให้คนเร่ร่อนพักกันนั่นนะจะได้ไม่เที่ยวเร่ร่อนเดี๋ยวนี้นอนรอบสนามหลวงเนี่ยถ้ามีงานมีการทำมันก็ดีมองบอกให้เห็นใจครับคนที่นอนนี่เขามีความจำเป็นกันทุกคน
ค่ะ อืม
บางคนเนี่ยอยู่บ้านก็ไม่มีงานทำต้องมาทำที่นี่มาจากบ้านมาเที่ยวอดๆอยากๆเนี่ยบางคนเสียสติก็มีนะ
ค่ะ ค่ะ
มาคล้ายๆไม่มีงานทำไม่มีเงินเลยด้วย
ค่ะ
เนี่ย
โดยผู้ป่วยมีอาการทางประสาทและบุคคลเร่ร่อนจะพบในเขตจตุจักร บางซื่อ บางกะปิ หรือตามแหล่งชุมชนใหญ่ ซึ่งพฤติกรรมของผู้ป่วยเหล่านี้ส่วนใหญ่จะชอบอยู่โดดเดี่ยวและเคลื่อนตัวไปมาตลอด และมีระดับอาการอยู่ 3 ระดับคือ 1. อาการรู้สติสามารถพูดคุยได้ 2. การควบคุมตัวเองหรือรู้สึกตัวเองได้ในบางครั้ง ซึ่งกลุ่มเหล่านี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเพราะชอบอยู่คนเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร และ 3. กลุ่มบุคคลที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ไม่ทราบว่าในปัจจุบันนี้คุณน้าพบเห็นพวกคนเร่ร่อนหรือว่าคนที่มีอาการทางประสาทเนี่ยเยอะไหมในกทม
มีเยอะพอสมควรครับ มีอยู่ทั่วตามสถานีสาธารณะทั่วไปหมดครับ ผมพยายามเดินเบี่ยงและก็กลัวพวกนั้น บางทีดีไม่ดีเดินไปมันก็ไถเงินด้วย ผมอยากให้เขาจัดที่อยู่ให้พวกนี้โดยตรงครับ อยากให้เขาจัดอยู่เป็นที่เป็นที่เลยครับ
ก็สงสารนะคะเหมือนกับปัญหานี้มันก็เรื้อรังมานานแล้วแบบมันก็แก้ยากเพราะแบบคนมันก็เร่ร่อนกันเยอะอะค่ะก็ดูทอดทิ้งไงก็ไม่รู้อะค่ะเพราะหนูคิดว่าแบบ จริงๆมันถ้าจะช่วยกันจริงๆก็น่าจะช่วยได้อยู่อะค่ะหาที่ให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบให้อยู่เป็นหลักแหล่งแบบที่แบบที่ที่มันมีสุขาอนามัยที่ดีกว่านี้ค่ะ
ผมคิดว่านะครับ ก็น่าสงสารนะครับ ก็ผมเคยเห็นนะครับ เวลากลางคืนนี้บางครั้งเขาก็ก่อกวนนะครับ ภาพลักษณ์ของบ้านเมืองเรา ดูเสียครับ
ก็คิดในภาพลักษณ์ของประเทศนะครับมันก็แบบ ถ้าแบบเป็นคนประเทศอื่นเข้ามาอย่างนี้มันก็จะมองว่าไม่ดีสักเท่าไหร่อะครับอีกในมุมนึงก็คืออาจจะสงสารเขาก็ได้ก็อาจจะแบบ หางานหาที่อยู่ให้เขาเป็นที่เป็นทางนิดนึงถ้าว่าเป็นคนเร่ร่อนก็ช่วยหางานหาอะไรหาที่พักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้อะครับทางที่ดีก็คือหางานให้เขาทำดีกว่าบาง ให้มาอยู่อย่างเงี้ยครับสงสารเขา
การพบคนเร่ร่อนและคนที่มีอาการทางประสาทในหลายพื้นที่ของกทมนั้น ถือว่าเป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างมาก ดังนั้นบุคคลเหล่านี้ควรได้รับการดูแลและรักษาจากผู้เชี่ยวชาญ ยุรพงษ์อยู่สุขถ่ายภาพ ชุตินาถ พงษ์ทองวัฒนา PP News รายงาน